ครับมาดูแนวทางนิเคอินะครับ ชุดนี้เป็น 2 ตัวบนรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับเอาฝากไว้นี่ครับอันนี้เป็น LINE ID ของผมนะครับ1234เดชานะครับเผื่อท่านใดจะทักทายหรือไงทักเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มี QR code ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับ QR code นะครับ นั่นนะครับ ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่านะครับนั่นเราลองดูด้วยกันเผื่อท่านสะดวก add ก็ add ถ้าไม่สะดวก add ก็ยิง QR ก็ได้นะครับ ส่วนที่ผมเคยบอกไว้ว่าดีเดย์คือผมจะไม่ค่อยว่างมาทำคลิปเวลาคิดไปในไลน์กลุ่มนะครับ ก็คือ สัปดาห์หน้านะครับยังพอมีเวลามาทำคลิปแจกให้อยู่ครับ แต่ว่าเริ่มสัปดาห์ที่2นะครับ3 4นะครับ คงไม่มีเวลามาทำให้แล้วนะครับ ก็เดือนแรกก็มี3สัปดาห์ก็คือคิดไปที่350 บาทนะครับ ถูกอย่างกับซื้อผักซื้อปลาตามตลาดแล้วนะครับ350 บาทนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะลงลิงก์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ สัปดาห์แรกต้นเดือนยังพอมีเวลามาทำให้อยู่นะครับ เพราะช่วงนี้บางท่านอาจจะเห็นว่าผมไม่เคยมาทำคลิปอัปเดตผลแล้วนะครับ ส่วนนิเคอินะครับ นิเคอิตอนนี้ถูกมา14 วันติดแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนต้นเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่8กรกฎาคมนะครับ เดือนกรกฎาคมหลุดครั้งสุดท้ายวันที่8นะครับ ถูกแล้วก็มาหลุดวันเดียววันที่8นะครับ ถ้านับจากวันที่8มา14 วันแล้วนะครับ แต่ผมก็ย้ำว่ายังไงเลขก็มีหลุดนะครับ มันถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้นะครับ เลขของวันศุกร์นะครับ ก็คือเลข76นะครับ76ก็คือการเอา76มาบวกลบ24ตัวครับ76ลบ24ได้52นะครับ แล้วก็76บวก24ได้00นะครับ บางท่านอาจจะหมั่นไส้ตัด00มาทิ้งไปก็แล้วแต่นะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ ผมไม่ได้บังคับนะครับ 52ถึง00นะครับ ก็มาลุ้นผลวันศุกร์กันนะครับ ว่าจะถูกเป็นวันที่15แล้วก็เดือนกรกฎาคมจะหลุดแค่วันเดียวหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ปัจจัยในการถูกก็คือมันจะขึ้นอยู่กับ เลขดัชนีปิดอย่าง2วันเนี้ยดัชนีปิดตายนะครับ มีโอกาสที่จะหลุดสูงนะครับ อย่างเช่น29กับ23มันคือเลขเดียวกันเลยอะ05กับ11นะครับ มันคือเลขชุดเดียวกัน แต่ก็ยังถูกอยู่นะครับ ก็ยังถูกอยู่เป็นวันที่10 10 13กับ14แล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าวันศุกร์นะครับจะยังถูกต่อหรือเปล่านะครับ